ประจักษ์ชัยไม่เสียแรง ปั้นคนไม่ผิดสุดปลื้ม ผลงาน MV เอ๋มิราปล่อยไม่ถึงหนึ่งวัน ยอดวิว YouTube พุ่งทะลุ หนึ่ง ล้านวิว จากกรณีที่เอ๋มิราตีบทแตกร้องไห้สะอื้นถ่าย MV ผลงานในวงการชิ้นแรกหลังผู้กำกับเอารูปลูกชายที่เกิดกับไพบูลย์แสงเดือนให้ดู โดยผลงานการถ่ายทำ MV วันแรกประจักษ์ชัยไหทองคำก็ถึงกับโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวชื่นชม เอ๋มิราว่า ดนไป่เอ๋มิราเล่นเก่งมืออาชีพมาก ร้องไห้จริงทำอารมณ์ได้ไวมาก ถามว่าทำไมบิวได้ขนาดนี้ ผู้กำกับบทเอารูปลูกชายให้ดูคิดถึงลูกมาก ร้องไห้หนักมาก พรุ่งนี้ลงจอเต็มเพลงครับ ดนไป่นานหรือยัง นิวเตยสุชาดามาเมื่อแจ้งเกิดเต็มตัวพร้อมกันกับเอ๋มิรา ร้องไห้หนักมาก เลื่อนดูรูปลูกชายบ่อน้ำตาก็ไหลมาเป็นสาย บทสะเทือนใจจาก MV จนทำให้ประชาชนจำนวนมาก รอติดตามผลงานของเธออย่างมากมายค่ะ และในเวลาต่อมาเอ๋มิราชีวิตพลิกเหมือนเกิดใหม่หลังแฉวีรกรรมครูไพบูลย์ล่าสุดร่วมงานในวงการ ผู้สนับสนุนผลงานต่อคิวยาวเหยียดโดยงานนี้ประจักษ์ชัยก็ได้ไลฟ์สดขณะเอ๋มิรา แต่งหน้าเพื่อแสดงเป็นนางเอก MV ขณะที่ไลฟ์อยู่ก็มีแฟนคลับเอ๋มิรานับพันคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น และส่งกำลังใจติดตามผลงานของเธอ จนประจักษ์ชัยพูดว่าไม่เคยมีใครเข้ามาดูเยอะขนาดนี้มาก่อนในรอบปี ทางนี้ประจักษ์ชัยจึงได้กล่าวว่าเร็วๆนี้จะมีงานร่วมกันกับเอ๋มิราและเพิ่งรู้ว่าสาวเอ๋มิรานั้นร้องเพลงเพราะ อีกทั้งสำหรับคนที่สนใจร่วมงานกับเอตอนนี้ พวกงานหรือรีวิวหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องติดต่อทางด้านคุณดิวได้เลย แค่นี้ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วนะคะว่าเอ๋มิราตอนนี้ฮอตขนาดไหน และล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับประจักษ์ชัยไหทองคำหลังปั้นคนไม่ผิดสุดปลื้มผลงาน MV เอ๋มิราปล่อยไม่ถึงหนึ่งวัน ยอดวิว YouTube พุ่งทะลุหนึ่งล้านวิว ซึ่งหลังจากที่ทางค่ายได้ปล่อยผลงาน MV ของสาวเอ๋มิราไปก็ได้รับกระแสที่ถล่มทลาย เพราะยอดวิวของเธอยังไม่ทันข้ามคืนก็พุ่งสู่หนึ่งล้านวิวแล้ว โดยประจักษ์ชัยนั้นก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวทันทีว่า ล้านแตกหนึ่งวันหนึ่งล้าน ดนไป่ นิวเตย เอ๋มิรา งานแสดงรีวิวพรีเซนเตอร์ ประจักษ์ชัย